กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกมพูดจิ๋วนะ วันนี้ผมจัดทุนไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ จัดเป็ดเริ่มต้นไปเลยฮะ ที่
I'm walking alone, the streets are empty.
สองร้อย มาฮะ จัดไป สามสิบหมุนนะ
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
อ่าสวย
I've been all around the globe
อ่าดีฮะ ฝากเพื่อนๆที่เข้าใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
อ่า ขอคิงช่องสอง อ่าสวยครับ
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are
จังหวะนี้สิบต้องตกแล้ว โอ้โห สิบไม่ตกนะ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะ
Dynamite,
อ้าว ได้อยู่
explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
อ่า ดีฮะ สิบ สิบช่องสาม โอ้ย ไม่มานะ
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We
ขอยักษ์ช่องสามดอกนี้ อ่า สวยฮะ ได้มาห้าร้อยนะ เอาจัดไปอีก สี่สิบดิ อ่า ดีฮะ มา จัดไปอีก ห้าสิบหมุนแล้วกันนะ scatter มาแค่สามตัวเองนะ
We will fly above the sky.
เอาขนมปัง
We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town,
อ่าสวยครับดอกนี้สามร้อยไปดิ
from London to Taiwan.
เอ้ยจะไปหกร้อย
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
อ่าสวยฮะ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
scatter มาบ่อยนะ แต่มาแค่แบบว่าตัวสองตัวเองนะ
Heart on fire.
เอาโอ้โหวายมาขนาดนี้
Set my heart afire.
อ่าสวยฮะ จัดไปสองพันครับดอกนี้ เอ้า มีวายอีกแล้วนะ
Yeah.
เอ้ย จะไปอีกสามร้อย มีอีกไหม เอ้า จะไปอีกแปดร้อยนะ เอาอ่ะเฮ้ย โอ้โห scatter มาสามตัวนะ จังหวะนี้ตัวที่สี่ต้องมาแหละ ยังไง โอ้โห ไม่ตกนะ อ่า ยังพอมีลุ้นอยู่นะ มา ตัวที่สี่ว่าไง ยังไง โอ้โห เอายังพอได้ลุ้นอีก ตัวที่สี่ยังไง มาไหม โอ้โห มานะ อ่า scatter สี่ตัวแล้วนะ เอาห้าตัวไปดิ โอ้โห อย่างสุด
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
เฮ้ย อ่า mega win ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะ
My bones crave your skin,
อ่าฮะจัดไป free spin สิบเจ็ด ครั้งนะ
temptation within, mistakes ignite the silence.
อ่าดอกแรกยังไง อ่า ดอกแรกก็ไปสองร้อยหกสิบบาทนะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
โอ้โห ดอกสองว่าวไปนะ
is suffocating.
อ่า ได้อยู่
I'm waiting and always hesitating.
คูณสามมานะ
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
โอ้โห อ่าสวยฮะ
Set my heart afire. Yeah.
คูณสี่แล้วนะ ขออีก อ่า จัดไปดอกนี้หกร้อย มาเก้าครั้งนะ โอ้โห อ้าว ได้อยู่ คิวช่องสาม จังหวะนี้ยังไง โอ้โห ไม่เข้านะ เอ้า ได้อยู่ อ่าสวยครับดอกนี้พันหกไปดิ เอาได้อยู่นะ เฮ้ยคูณแปดแล้วนะ สวยฮะโอ้โหดอกนี้เก้าพันไปดิ เฮ้ยคูณสิบแล้วนะเอา จัดไป super mega ไปที่หมื่นสามนะ มาฮะเหลือหกครั้งนะ อ่าสองร้อยยี่สิบไป โอ้โห ดอกสุดท้ายว่าไง อืมว่าวไปดิ โอเคได้มาตั้งหมื่นสี่นะไปต่อฮะ อ่าสวย อ่าปรับเบ็ดกันสักหน่อยนะ สี่ร้อยไปเลย จัดไปสามสิบหมุนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อ่าสวยครับดอกนี้สองพันสี่ไปดิ โอ้โหไม่มีต่อต่อนะ อ่าดีฮะ คิงช่องสามโอ้โหไม่มานะ อ่าสวย จัดไปดอกนี้สองพันสี่ โอ้โหเริ่มเงียบแล้วนะ เอา scatter มาสามตัวว่ะ ตัวที่สี่ต้องมาแล้วจริงๆยังไงโอ้โหไม่มานะเอายังพอมีลุ้นอีก โอ้โห ยังไง ตัวที่สี่ โอ้โห ไม่มานะอ่า อ้าว มานะ ตัวที่สี่ โอ้โห มาห้าตัวไปเลย โอ้โห ห้าตัวอีกแล้วนะ scatter เอาตัวที่หกยังมาไหม อ่า big win ไปที่ แปดพัน นะ มาฮะ จัดไป free spin สิบเจ็ด ครั้งเหมือนเดิมนะ โอ้ย มาถึงก็ว่าวเลยนะ อ๋อ จัดไปดอกนี้ สามร้อยหกสิบบาท เหลือเก้าครั้งแล้วนะ อืม หกร้อยไปดิ อุ้ย คูณหกแล้วนะ อ่า สวยฮะ เฮ้ย ดอกนี้ห้าพันไปดิ คูณแปด คูณเก้าแล้วนะ เหลือสี่ครั้งนะ โอ้ คูณสิบแล้วนะ โอ้โห ดอกนี้สองพันไปดิ เอาได้อยู่นะ จัดไปเก้าร้อย เอาสวยฮะ โอ้โห ดอกนี้ สามหมื่นไปดิ จะไปห้าร้อยนะ เอช่องสอง อ้าวสวยฮะ โอ้โห จัดไปหมื่นแปดนะ โอ้โห คอมโบหนักๆเลยนะ super mega win ไปที่ห้าหมื่นหกนะ อ่ะฮะ เหลืออีกสามครั้งนะ ยังไงดอกสุดท้าย อืม ว่าวไปนะ โอ้โห มา ขอจัดอีกสักสิบหมุนแล้วกันนะ มาฮะ เกือบแสนแล้วนะ อ่าสวยครับดอกนี้จะไปเจ็ดร้อย อุ้ยจะไปอีกสองร้อย โอเคครับ ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ